สวัสดีค่ะเพื่อนๆแม่บ้านจิงโจ้นะคะ วันนี้แม่บ้านจิงโจ้พาเพื่อนๆมาเที่ยวทะเลค่ะ อากาศดีบรรยากาศสวยมากเลยค่ะ แม่บ้านจิงโจ้ขอถือโอกาสนี้นะคะ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะคะ ที่เข้ามา ดูมาแสดงความคิดเห็นในวิดีโอของแม่บ้านนะคะ มีทั้งติชมเข้ามาแล้วก็ชื่นชอบเข้ามานะคะ แม่บ้านก็เป็นแม่บ้านธรรมดานะคะ ไม่ได้มีความรู้อะไรมากมาย แล้วก็ช่องของแม่บ้านก็ไม่ได้ทำ เนื้อหาสาระอะไร ที่แบบ อาจจะไม่ถูกใจคนดูนัก มันเป็นวิถีชีวิตของแม่บ้านธรรมดานะคะ ก็คือ สนุกที่จะทำอะค่ะ ก็ทำไปเรื่อยๆ แต่ถ้าเพื่อนๆมี เรื่องอะไรมาคุยกันก็เข้ามาคุยกันได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามแม่บ้าน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณครับ
ครับ
Have a nice day นะคะ
So you want to go? Do a bit more driving?
เป็นจุดชมวิวที่สวยมากเลยค่ะ แม่บ้านชอบมากเลย ฮัลโหลบาร์บี้
Hello. You got to do a bit more driving.
Yeah. จะไปแล้วนะคะ เดี๋ยวจะไปจุดอื่นแล้วค่ะ ขับรถมานั่งเล่น จุดนี้สวยแม่บ้านก็เลยนั่งนานหน่อย เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกจุดหนึ่งนะคะ
Enough?
ย้าย spot แล้วค่ะ วิวสวยมาก เนี่ยค่ะ ทางลงอีกทางหนึ่งดูสิคะ โอ้ย love เลยออสเตรเลีย มากี่ทีกี่ทีก็สวยค่ะ ดูสิ โดยเฉพาะวันนี้ค่ะ สวยน้ำทะเลก็สวยค่ะ แดดกำลังดีไม่ร้อนมากค่ะ สวยสุดๆเลย ไปละค่ะ เจอกันที่ new spot นะคะ ดูบ้านหลังนั้นสวยไหมคะนู่นอยู่บน
Us.
hill บนภูเขาอู้สวยมากเลย Darling, is beautiful.
Yeah, it is, isn't it?
You're gonna slide down. <laughs> เลี้ยงม้าค่ะอ๋อเลี้ยงวัวไม่ใช่เลี้ยงม้า ชนบทออสเตรเลียสวยค่ะ น่าอยู่
Nice countryside out here.
Yeah. I think last time we came in this way and we drive along
I don't remember coming through this way.
back. I remember because when I look back, I remember that's the house on the hill.
Okay.
Yeah. Or is that sugar cane?
I'm not sure. I think so.
น่าจะเป็นปลูกอ้อยค่ะ เอียงตามรถนะ <laughs> เอียงตามทาง จะออกไปไฮเวย์แล้วค่ะ อุ้ยไฮเวย์แล้วก็แม่บ้านก็จะเลี้ยวกลับไปทางโกโคสแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินข้าวเลยค่ะ จะจอดกินหรือเปล่าไม่รู้ขี้เกียจแล้วนี่ แต่หิวอ่ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ We not far from Byron Bay at all, nearly there. We just turn back.
Yeah. Quite like Byron Bay though.
Yeah. Maybe next time we go Byron Bay.
It's nice there.
อันนี้เป็นขากลับนะคะจากอยู่ระหว่างทางระหว่างไบรอนเบย์ไปถึงโกลด์โคสต์นะคะแม่บ้านว่าฝั่งเนี้ยค่อนข้างสวยค่ะถ่ายให้เพื่อนๆดูค่ะนู่นค่ะ ถ้าเกิดว่าคนชนบททำฟาร์มเขาก็จะอยู่อย่างโน้นนะคะ
Birthday's all right.
Yeah.